ກໍທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເໝິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມาพบกับเฮาอีกแล้ว Samart Channel มื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งอีกเส้นทางหนึ่งไปสถานีนครหลวงเวียงจันทน์รถไฟลาวจีนนั่นเอง และปัจจุบันเราอยู่ศูนย์การค้า ซี เอส ซี ร้านวัสดุก่อสร้างนั่นเองเนาะทุกคนอยู่จุดนี้เนาะก็ถือว่าเป็นถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีนั่นเอง และเดี๋ยวนี้เราก็อยู่แถวนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วเราจะเริ่มอยู่จุดนี้เนาะถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปี ทางนี้ก็จะไปทางขี่รถสายใต้นั่นเองเนาะ แต่เราจะเริ่มอยู่ที่ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปี แล้วก็มีทางแยกนี่เนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนสังเกตเบิ่งดีๆเนาะเราจะเริ่มจากจุดนี้ไปหาสถานีนครหลวงเวียงจันทน์รถไฟลาวจีนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นไปแนวใดเนาะว่าบรรยากาศพร้อมไปพร้อมกันเลยเนาะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในฝากทางเบื้องนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็จะเริ่มออกเดินทางไปสถานีรถไฟลาวจีนเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมกันเนาะทุกคนเนาะและส่วนอ่าคลิปที่อ่าแล้วเนาะคลิปที่บ่มาดเคยเฮ็ดคลิป ไปอ่าสถานีนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะทุกคนเนาะคือว่ามีคลิปหนึ่งเนาะที่บ่มาดจะเริ่มอยู่จุด วงเวียนดอนหนูนเนาะแต่มื้อนี้บ่มาดจะมาเริ่มอยู่ที่จุดอ่า เส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะเข้าไปเนาะเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีแล้วกงกันข้ามกับศูนย์การค้าหรือว่าร้านค้าวัสดุก่อสร้าง ซี เอส ซี เนาะกงกันข้ามนั้นเนาะแล้วบ่มาจะเลี้ยวเบื้องถ้ามาจากขี่รถสายใต้เนาะจะเลี้ยวเบื้อง ซ้ายมือเนาะถ้ามาจากอ่าทางไอ้หยัง ทางพุ่นเนาะ ทางแบบทางไทยอิหยังมาพุ่นเนาะแล้วก็ทางขัวมิตรภาพอิหยังมาก็จะเลี้ยวเบื้องขวามือเนาะแต่เดี๋ยวนี้บ่มาก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะจากนี้ไปฮอดเส้นทางแยกแล้วเราจะอธิบายเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดไปว่า แม่นจะแยกอยู่บ่อนใดนั่นเองเนาะแล้วปัจจุบันนี้บ่มาดก็มาฮอดแถวนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะแถวนี้เพิ่นก็จะ ฮ้องว่าบ้านน่าจะเป็น บ้านโชคใหญ่บ่บ้านโชคใหญ่เนาะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวนี้เราก็อยู่อ่า ตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็นบริษัทท่อน้ำลาวนั่นเองเนาะทุกคนเนาะบริษัทท่อน้ำลาวเนาะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เฮ็ดเกี่ยวกับท่อน้ำหรือว่าข้อต่ออิหยังต่างๆเนาะเกี่ยวกับท่อน้ำนั่นแหละเนาะมีท่อ พี อี ท่อ พี วี ซี ท่อ พี อาร์ เนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะบริษัทท่อน้ำลาวเนาะก็อยู่เส้นทางนี้คือกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะไปต่อเรื่อยๆเนาะจนกว่าฮอดแต่บ่อนจุดที่จะแยกเนาะเราจะอธิบายว่าเราสิไปแยกอยู่บ่อนใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ใกล้สิฮอดบ่อนแยกที่จะไป อ่าสถานีแล้วเนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนสังเกตเบิ่งป้ายตัวนี้เนาะสังเกตเบิ่งป้ายตัวสีฟ้าขาวนี่เนาะรถกำลังออกมานี่เขาจะแยกไปทางนี้เนาะแต่ว่ารถมาหั้นเราก็เลยแบบโค้งยังบ่ทันได้หั้นนะทุกคนเนาะแล้วเราจะเลี้ยวรีเทิร์นกลับมาเนาะให้ทุกคนสังเกตเบิ่งป้ายเนาะตัวนี้เนาะ ให้ทุกคนมาฮอดจุดนี้แหละทุกคนแยกเข้าไปเบื้องซ้ายมือเนาะทุกคนเนาะ ซ้ายมือซื่อๆนี่ส่วนเส้นทางตัวนี้มันก็ถือว่าแหละยังบ่ทันได้ปูคอนกรีตหรือว่าปูยางอหย่างเนาะจะเป็นทางทางแดงธรรมดาเนาะทุกคนเนาะทางแห่ทางหินแห่เนาะ แล้วก็ไปเรื่อยๆจนฮอดพุ่นแหละเนาะก็ถือว่ามีขี้ฝุ่นหลายเนาะก็คือแบบ บ่มาดก็บ่ได้อันจับกล้องอีหยังหั้นนะแบบใช้มือหนึ่งจับกล้องแล้วใช้มือหนึ่งถ่ายหั้นนะทุกคนเนาะใช้เออมือหนึ่งขับรถเนาะ แล้วก็ถือว่ามีขี้ฝุ่นอีหยัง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 เส้นทางยังบ่ทันได้สมบูรณ์เทื่อเนาะหรือว่ายังบ่ทันแบบ ยังบ่ทันได้ปูยางอีหยังหั้นนะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆจนฮอดอ่าสถานีว่า สิเป็นแนวใดเนาะสิไปซอดบ่อนใดของสถานีนครหลวงเวียงจันทน์รถไฟลาวจีนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วเรามาผ่านนี้เนาะทุกคนเนาะถือว่าจากอันเส้นทางนั้นเข้ามาเราจะผ่านอันสวนจำปาเนาะสวนจำปามงคลเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นสวนหนึ่งที่แตะกี้เนาะหรือว่าบ่แม่นแตะกี้ดอก สองสาม ปีหลังนั่นแหละถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่ร้านอาหารถือว่าได้ขายดีเลยเนาะทุกคนเนาะถือว่ามีลูกค้าอย่างหลากหลายเลยแต่ปัจจุบันแม่นเพิ่นได้ปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะ นับได้ว่าเส้นทางที่ไปหาสถานีนครหลวงเวียงจันทน์นั้นเนาะก็มีหลายเส้นทางเนาะที่จะไปฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะแต่เราจะอยู่ที่จุดอ่าเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะคือเดี๋ยวเมื่อกี้ประมาณแยกเข้ามาเนาะประมาณก็จะใช้เส้นทางที่ใกล้เกี่ยวกับอ่าสถานีที่เราเริ่มอยู่จุด สี่ร้อยห้าสิบ ปีมาหาสถานีหั้นให้ใกล้ที่สุดเนาะก็คือเป็นเส้นทางนี้เนาะทุกคนเนาะ ส่วนถ้าอยู่วงเวียนดอนหนุนก็มาทางที่อัน สุดคลิปที่แล้วเนาะบ่มาพามานั่นเองเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มอยู่ที่อ่า เส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะอยู่ที่จุดอ่าตรงกันข้ามกับศูนย์การค้าวัสดุก่อสร้าง ซี เอส ซี นั่นเองเนาะแต่เราจะเข้ามาทางนี้ก็ถือว่าทางนี้จะเป็นทางใกล้กว่าหมู่เนาะ แล้วถ้ากายไปจากอันจุดที่บ่มาดอันมาเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะสวนจำปาเนาะถ้ากายไปพุ่นก็มีทางอีกทางหนึงเข้าไปอยู่แต่เราจะบ่ได้ไปทางนั้นเนาะเพราะว่าทางนั้นมันถ้าไปพุ่นก็จะไกลไปอีกนะเราก็เลยแวะเข้าทางนี้ให้ใกล้ที่สุดให้ทุกคนได้รู้เส้นทางที่ใกล้ที่สุดเนาะจากที่บ่มาดเริ่มมานั่นเองเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ขี่รถมาฮอดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะจุดที่เพิ่นว่าเอ่อขอบเขตบริเวณ สถานีเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสถานีแล้วเราก็สิไปเข้าไปเบิ่งอยู่ด้านในว่าเป็นแนวใดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ก็จะเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้มีหยังเนาะ ก็คือแบบสไตล์แบบก็ยังคือเก่าเนาะ ยังโคสวยงามคือเก่า แล้วก็มีเสาไฟอิหยังเพิ่นจะเร่งขึ้นมา ตื่มอีกน้อยหนึ่งเนาะ ก็คือว่าทางด้านในเพิ่นก็เร่งพอสมควรเนาะ เพื่อจะได้เปิดให้บริการวันที่สองธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่เองเนาะ ก็คือเพิ่นจะได้เปิดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือมีคำสั่งจาก อิหยังต่างๆเนาะ เพิ่นก็เอกสารอิหยังต่างๆเพิ่นก็ โอเคแล้วเนาะ โอเคเรียบร้อยว่ายืนยันว่าสิเปิดวันที่สองธันวานี้เนาะ แต่เราก็มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิเปิดได้แท้บ่เนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบตามตามคำสั่งหรือว่าออกอิหยังว่าเอกสารมาแม่นวันที่สองธันวานั่นเองเนาะ แล้วเราสิพาทุกคนไปเบิ่งรถไฟขบวนล้านช้างเนาะว่าสิยังสิอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขออนุญาตยามเพิ่นก่อน ถ้ายามเพิ่นให้เข้าเราก็จะได้เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะ สำหรับ เราขอยามเพิ่นแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบเราได้ลมนำเพิ่นแล้วว่าเราสิเข้าไปขอไปถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออยู่แถวนี้เนาะ เพิ่นก็ให้อนุญาตเข้าให้เนาะมื้อนี้เนาะ แล้วเราก็ได้ถือโอกาสนี้เข้ามาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง แล้วว่าสิเป็นแนวใดนั่นเองเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นบ่อนที่เพิ่นอันนั้นเนาะ เพิ่นตั้งแคมป์หรือว่าบ่อนที่สำนักงานเพิ่นเฮ็ดสถานีรถไฟแห่งนี้เนาะทุกคนเนาะ ทางนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งไปแล้วก็เว้าไปแนวนี้เนาะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าว่าสิฮอดบ่อนที่เราเบิ่งรถไฟลาวจีนนั้นว่า ยังอยู่บ่เนาะบ่แม่นรถไฟลาวจีนเนาะเออรถไฟลาวจีนอัน เส้นทางเนาะเส้นทางอันรถไฟลาวจีน แต่ว่าขบวนล้านช้างนี่ยังอยู่หั้นเนาะทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนมาฮอดจุดบ่มาดมาแล้วก็ขี่รถขึ้นไปนี้น้อยหนึงเนาะขี่รถเข้าไปนี้น้อยหนึงแล้วก็ฮอดอยู่สถานีเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่มาสิขึ้นไปให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเออ ว่าสิมีแนวใดเนาะเดี๋ยวขึ้นไปฮอดอยู่จุดใกล้ๆแถวนี้เบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า เราจะบ่ไปไกลแถวนั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นมีการก่อสร้างหั้นนะเราก็บ่อยากเข้าไปรบกวนอิหยังหลายเนาะ นี่ถ้าทุกคนขี่มานี่แล้วก็เข้ามานี่แล้วก็ถือว่าแม่นสถานีเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ แต่เราจะบ่ได้เข้าไปเนาะเราจะกลับไปแล้วก็สิไปอยู่บ่อนรอบๆข้างๆอันนี้ก็จะเป็นคนงานที่เพิ่น มาสร้างสถานีแห่งนี้เนาะ ก็ถือว่าเส้นทางรอบข้างๆอิหยังทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะยังบ่ทันได้ปูยางอิหยังหั้นนะทุกคนเนาะแต่เราก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่าสิมีการพัฒนาหรือว่าสิมีการปูยางไปต่อหน้าบ่เนาะทุกคนเนาะแต่น่าจะมีเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะอยู่ที่จุดนี้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มีแผนหรือว่ายังบ่ทันมีแผนหรือว่าเราอาจจะบ่ฮู้เนาะอาจจะมีแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ดำเนินการที่จะปูยางอิหยังต่างๆหั้นนะทุกคนเนาะอันนี้เราก็มาฮอดที่จุดเบิ่งอ่าเส้นทางรถไฟลาวจีนแล้วก็มาเบิ่งอ่าหัวรถไฟเนาะหัวรถไฟขบวนล้านช้างเนาะก็ยังอยู่คือเก่าเนาะทุกคนเนาะยังบ่ทันได้ไปไสเนาะก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นี่คือเก่าเนาะนี่มาทางนี้เนาะนี่ก็จะเป็นเส้นทางละห้องระบายน้ำต่างๆเนาะแต่เราจะมาเบิ่งอีกทีหนึงเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะวันที่เปิดตัวก็คือแบบจะวันที่สองธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้เนาะว่าสิมีคนหลายน้อยส่ำใดหรือว่าอีกต่อไปว่าสิมีคนแบบได้ไปเที่ยวอิหยังต่างๆอยู่แถวต่างประเทศอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะหรือว่าสิไปจีนเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่แถวนี้นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะบ่มาดก็พาทุกคนมาแต่เส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะมาฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศนี่หยังก็ยังปกติคือเก่าเนาะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบยังรถไฟหยังก็ยังยืนอยู่จุดเก่าเนาะส่วนจะมีรถที่เพิ่นทดลองแล่นอิหยังต่างๆอยู่ทางอีกเลนหนึ่งต่างหากเนาะน่าจะเป็นเลนกลางเนาะทุกคนเนาะเลนกลางที่ตอนนั้นบ่มาดเคยขึ้นไปอยู่ทางนั้นแล้วก็บ่มาดถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะก็ถือว่าเส้นทางนี้ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวนี้บ่มาดก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบมาเลาะเบิ่งแถวนี้แล้วก็เอาภาพบรรยากาศแถวนี้มาฝากให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะว่ามีความคืบหน้าไปหลายน้อยส่ำใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะมาฮอดระยะนี้ในคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะทุกคนฝากทุกคนถ้ามักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี